ครับ สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพามาเบิ่งฟาร์มควาย นะครับ อยู่บ้าน บ้านนาโกนะครับ ของเกษมฟาร์มนะครับ เป็นเลี้ยงประมาณ จักตัวตาทั้งหมด
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืมประมาณเก้าตัวนะครับ
สิบเครื่องตัวนั้นแหละ
สิบทั้งตัวผู้บุกตู้ นะครับ ทุกตัวท้องหมดเลยนะครับท้องเกือบทุกตัว
สองมัด
ผสมก็มีปังแปดริ้ว เจ้าสั้นนะครับ แล้วก็ เบิ่มเบิ่มก็น่าจะมีผสมไว้
จอดจอด
แต่ผมก็บ่ฮู้ว่า
นี่เนี่ย
ตัวใดเป็นตัวใดนะครับ
ห้วย
ท้องกับทุกตัวนะครับเพิ่นผสมไล่ๆกันนั่นแหละนะครับ
บักลงรัก
เนี่ยตู้ ผสมเกือบทุกตัวแล้วนะครับ แล้วก็ใกล้คลอดทุกตัวนะครับเพราะว่าเพิ่นผสมไล่ๆกัน เนาะตาเนาะ
ครับ
เออเนี่ย ส่วนใหญ่ก็น่าจะสูงร้อยสี่สิบนะครับบางตัวแล้วก็ร้อยสามสิบแปดอัพพุ่นละ เนี่ยครับ แม่นี่บ่รู้จักว่าผสมหยังแต่ส่วนใหญ่เพิ่นผสมปังแปดริ้วนะครับเบิ่มพันล้าน ปลากล้วยนะครับอยู่นี่ ครับ ติดทองทุกตัวนะครับทองไล่ๆเลี่ยกันนั่นแหละ ตัวดอน ตัวดอนนี่น่าจะผสมเลยเพราะพันดอนน้ำพอมบ่วะ
ไม่ผสมแล้ว
อืมเพราะว่าผสมทุกตัวนะครับ ควายอยู่นี่นะครับ ตัวนี้ก็น่าสิใกล้คลอดแล้วครับนี่
ตัวนั้นแล้วไปแล้ว
ตัวนมเริ่มเบ่งจาเบ่งจางแล้วนะครับ นี่ ตัวนี้สิเป็นแม่ใหญ่แล้วก็สูงกว่าหมูนะครับในบรรดาควายเนาะ อาจจะเป็นตัวนี้เนาะตาเนาะ
อืมตัวนี้ไง
แต่ว่าความสูงว่าตัวนี้น่าจะสูงกว่าหมูนี่
หมูหมู
อืม นี่ครับ
ไว้จองตัวแม่นี่แม่นม
นมก็เริ่มตึงแล้วนะครับใกล้คลอดแล้วล่ะ อาจจะเจ็ดแปดเดือนไปพุ่นละนะครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งมาชมก็ได้นะครับอยู่บ้านบ้านบ้านยังกะตา
จ้า
บ้านซาดนะครับ ห่างจากถนนใหญ่บ่ถึง
ตั้งขึ้นตั้งขึ้นผู้ทำพระ
บ่พอ ห้าร้อยเมตรนะครับ
ตั้งขึ้นผู้ทำพระ
ทางขึ้นภูถ้ำพระนะครับ เป็นผสมเทียมไว้เกือบทุกตัวนะครับ มีแต่พ่อพันธุ์ดีๆทั้งหมดนะครับ ที่ผสมไว้ นะครับ
อ่ะ
เป็นสะออนเพิ่นอยู่เพิ่นเลี้ยงดีนะครับ อ้วนทุกตัวนะครับ
เฮ้ย
นี่แม่นี่ก็ท้องคือกัน เพราะว่าตอนผสมนี่ผสมไล่ๆกันเลยนะตาเนาะ
ครับ
เขาผสมไล่ๆกันเลยนะครับ แต่มีตัวหนึ่งนะครับ ก็คลอดคลอดและตัวหนึ่งนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งนะครับลูกได้เจ็ดมือนะครับ นี่ครับเพิ่นเลี้ยงในป่ายางนะครับ มีหนองน้ำมีหยังให้เรียบร้อยนะครับ คอกควายเพิ่นสิอยู่พุ่นนะครับ แล้วเพิ่นก็เฮ็ดไอ้ หนองสระนะครับ มันอาบน้ำนะครับนี่ อยู่ข้างหน้านะครับ นี่ครับควายเพิ่น